โอ้โหย จักโลวะเดี๋ยววะ
โลเครื่องครับโลเครื่อง
โอ้มัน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  อ่าเจอครับขมอด
ที่เราต้องออกแห
ปาดข้างขานะข้างขานะ นี่ ใกล้ใกล้ใกล้ บุย
ไงครับไงครับกินน้ำกันด้วยครับต้มปลาคนไง
สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาพบพอพบผู้เก้าบ่าวเอ็มนะครับกับ ช่องอัครวินทร์พากินพาทำนะครับผม มื้อนี้ผมพาพี่น้องมา ตามล่าปลาช่อนครับผมเบิ่งครับบรรยากาศ กำลังเอางาใหม่ขึ้นครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามเลยครับผมว่าจะได้ปะครับ มื้อนี้สนุกแน่นอน อาจจะได้ปลาไหลก็ได้พี่น้อง รอติดตามพี่น้อง นี่ครับ ไปกันเลย
เส้นไหนมันจะมาเบิดมันเปียเบิดเพราะแห้ง
นี่ครับผมบรรยากาศในสระ
มันสิเป็นขีดตุ่มที่ว่า
หุ่นบึกกระมอด
นี่หนังมันเส้นเบิด
ทำได้ละมอดเด้อ
ปลา
จัด ตามล่อไอช่อนมันนี่
ตัดอะไรเลยมันมันไหน
ก็หอยว่ะ
เอาสุกไปสุกไป
โอ้ยน้ำพอ
อุ้ย
ยังนี่
ไปไง
อะไรจากสาม
นะสุกไปใส่ในบ้านสุกไปใส่ใน
โอ้ยโอ้ยคอคอ
นะสุกไปนี่เราสิ น้ำนี่ไงจะไปสิได้ยัง
ไอ้ไหนได้
มันน้ำไหลเนี่ย
เอาหยาเลย
มันตื่นเนาะล่ะ
มันไหล
ก็เฮ็ดยาก งบบ่พอไทยเด้อแหใหญ่
มันเห็นยังไง
เฮ้ยอุ้ยพี่พี่พี่
โอ้ยก็จะ หาแต่ตัวนี้ มากินหรอกตัวเนาะ
พี่พี่โอ้ใช่ล่ะ
ออกบ่นวด
เก่งแท้
โอ้ยใส่เสียนี่มาบ่แม่นเดียวเด้อดิ พระเจ้าใส่ของ
เสีย
หุ่นมันหมุนไปทางหลังหมดอีก เดี๋ยวเขาจะไปโซ่เอง
เขาหู้แล้วฐานบ่
จะมาตัวหน่อย
อ๋อตัวน้อยมาแล้ว
เอ้า นั่น ไปแล้วตัวหน่อยเห็นบ่ล่ะ นี่ดินี่ดิ
นี่เรียกตัวนี้
ตัวนี้ตัวใหญ่ จะมาเอาตัวหน่อยเดี๋ยวตัวนี้เจ้า ไปเจ้าตัวนี้ไปโซ่ เอา
พี่ได้
เอามันสิไปแล้วดิเวีย เดี๋ยวเดี๋ยว
จับหางมาอยู่ดิ
เออ จับไปอยู่ มันมีอีกตัวนึงแบบใหญ่เลย
นี่แหละซบเด็ด
โอ้ แห้งคักแห้งคักตัวนี้ เย้ครับพี่ดอกตัวนี้
เอาละเอาละเยอะละ โอ้โห จักโลวะเดี๋ยววะ
โลเครื่องครับโลเครื่อง
โอ้มัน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  อ่าเจอครับขมอด <laughs>
นี่เราต้องออกแห
ปาดข้างขานะข้างขานะ นี่ ใกล้ใกล้ใกล้ บุย
ไงครับไงครับกินน้ำกันเลยครับต้มปลาคนไง
นี่ครับพี่น้องปลาไหลก็ได้ สุดยอดเลยครับ ต้มแรงต้มต้มต้มโอเค เอาครับผมตามหาต่อไปครับผม ตามล่าปลาช่อนต่อไป ตัวโตไปครับพี่น้อง อ้าวลุยลุยลุย มาได้พี่น้องปิ่งปลาหางซ้าครับผม พักก่อนครับพักหนึ่งยก เดี๋ยวจะไปตามล่า ปลาค่อใหญ่กันต่อครับผมนี่ เผาครับเผาสุดยอดเลย บรรยากาศ นี่ครับพี่น้อง
ถึงว่าสนิทหลาย คุณไม่ใช่ลึก
นี่ <laughs> หลุด โอเคโอเคเอาไปเก็บเลยอ่ามันมันนี่ครับมัน นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศทรงไทยนะครับ ปลาค่อใหญ่พี่น้องขมัดจับปลาค่อใหญ่มาโซ่นะ
พี่ครับพี่ครับ
นี่ อ่าโอเคครับผม ก็พอได้อยู่ได้กินครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม